วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี ที่จะนำประเพณี วัฒนธรรม อาหาร และสถานที่ท่องเที่ยว ดังนี้ครับ
บ้านหนองเดินหมู่ 7 ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2467 โดยมีนายนวลผินนอกเป็นผู้พาชาวบ้านอพยพมาจากอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม คำว่าบ้านหนองเดินได้ชื่อมาจากหนองน้ำที่โล่งเตียนที่เป็นภาษาอีสานเรียกว่าเดิน เมื่อตั้งหมู่บ้านแล้ว ชาวบ้านได้อพยพเข้ามา จึงเลือกนายนวลผินนอกเป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรก บ้านหนองเดินมีวัฒนธรรมประเพณีที่มีความหลากหลายนะครับ ซึ่งเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่ง ที่สามารถดึงดูดความน่าสนใจ ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเยี่ยมชม ความเป็นมิตร และความเรียบง่ายทำให้หมู่บ้านมีความโดดเด่นในเรื่องของวัฒนธรรม หากนักท่องเที่ยวที่มีความสนใจในเรื่องของธรรมชาติ และความงดงามของวัฒนธรรมประเพณี ชาวบ้านที่นี่ก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเยี่ยมชมอย่างเป็นมิตรนะครับ ด้วยวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในหมู่บ้านทำให้เกิดสินค้าโอท็อปที่มีความหลากหลาย แต่ที่โดดเด่นมีความเป็นเอกลักษณ์ และสามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้เป็นอย่างดี คือผ้าไหมกี่กระตุก ที่นำมาทำเป็นผ้าไหมมัดหมี่ลายน้ำ กระเป๋า และผ้าม่านที่ทำมาจากผ้าไหม และยังมีขนมทองม้วนแสนอร่อย เป็นสินค้าขึ้นชื่ออีกด้วยนะครับ ด้วยมนต์เสน่ห์แห่งศิลปะวัฒนธรรมในท้องถิ่นทำให้หมู่บ้านหนองเดินนั้นมีความโดดเด่นและน่าสนใจ เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่จะสามารถดึงดูดใจเหล่านักท่องเที่ยวได้ชื่นชอบ ได้เข้ามาสัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่นได้อย่างเป็นกันเอง เชื่อได้ว่าหากนักท่องเที่ยวท่านใดได้ลองเข้ามาสัมผัสกับความงดงามเช่นนี้แล้ว ก็จะได้รับความสุขความประทับใจกลับไปอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกท่านจะต้องไม่พลาดที่จะมาเยี่ยมชมที่บ้านหนองเดินแห่งนี้ให้ได้นะครับ
ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี ขอต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่าน รับรองว่าถ้ามาเที่ยวที่นี่จะประทับใจอย่างแน่นอนครับ